ลองตั้งใจสิ่งเหล่านี้เงียบๆ3 เดือนแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป บางครั้งชีวิตไม่ได้ต้องการเสียงดังหรือคำประกาศยิ่งใหญ่ แต่ต้องการเพียงความเงียบและความตั้งใจที่หนักแน่นพอ ลองเงียบลงสักระยะแล้วมุ่งมั่นกับสิ่งเหล่านี้ ให้เต็มที่สัก 90 วัน แล้วคุณจะประหลาดใจกับตัวเองว่า คุณเปลี่ยนแปลงไปได้มากแค่ไหน 1. ตื่นเช้าและเริ่มวันด้วยนิสัยที่มีพลัง ตั้งใจตื่นเช้ากว่าปกติอย่างน้อย1 ชั่วโมง แค่คุณเปลี่ยนเวลาตื่นก็เท่ากับคุณกำลังขโมยเวลาจากโลกใบนี้มา เป็นของตัวเอง ไม่ต้องทำอะไรยิ่งใหญ่ เพียงตื่นมาดื่มน้ำอุ่นออกกำลังกายเบาๆอ่านหนังสือสัก10 หน้า หรือเขียนเป้าหมายของวันลงสมุดเล่มเล็ก สิ่งเล็กๆ เหล่านี้รวมกันจะค่อยๆ เปลี่ยนคุณให้เป็นคนมีพลังมากกว่าที่เคยเป็น 2. เลิกเสพสิ่งที่ทำลายสมาธิ ลองหายจากโซเชียลมีเดียไปสักระยะ เลิกเลื่อนมือถือไปเรื่อยโดยไม่มีจุดหมาย คุณจะพบว่าสมองของคุณนิ่งขึ้นมีสมาธิขึ้น และกลายเป็นคนที่ทำงานลึก Deep Work ได้ดีขึ้นมาก ถ้าคุณสามารถควบคุมสิ่งที่คุณให้ความสนใจ ได้ คุณจะควบคุมชีวิตตัวเอง ได้ 3. ฝึกวินัยแบบไม่ต้องมีใครเห็น ทำสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ในทุกๆวัน โดยไม่จำเป็นต้องโพสต์หรือบอกใคร ไม่ต้องรอคำชมไม่ต้องรอไลค์ เพราะวินัยที่แท้จริงคือการทำในวันที่ไม่มีใครรู้และไม่มีใครเห็น วินัยคือกล้ามเนื้อ ยิ่งฝึกยิ่งแข็งแรง และเมื่อครบ 90 วัน คุณจะกลายเป็นคนที่วินัยชัดเจนในตัวโดยอัตโนมัติ 4. พัฒนาตัวเองวันละ 1%ไม่ต้องกระโดดก้าวใหญ่ แค่พัฒนาตัวเองวันละนิดก็เพียงพอ อาจเริ่มจาก อ่านหนังสือวันละบท เขียนบทความวันละย่อหน้า ฟัง podcast วันละ 15 นาที ออกกำลังกายวันละ 20 นาที วันละ 1%รวมกัน 3 เดือนพัฒนาไปเกือบ 90%คุณจะกลายเป็นคนที่เก่งขึ้นโดยที่คนอื่นไม่รู้ตัว 5. เลิกบ่นและเริ่มรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงได้จริงต้องเริ่มจากการหยุดบ่น เลิกโทษพ่อแม่โทษสังคมโทษโอกาสที่ไม่มี แล้วหันมามองว่าฉันสามารถเริ่มต้นอะไรได้บ้างในแบบที่ฉันมี การยอมรับว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตคือความรับผิดชอบของเรา จะเปลี่ยนคุณจากผู้เฝ้ารอเป็นผู้ลงมือทำ 6. เก็บตัวเพื่อซ่อมแซมไม่ใช่หนีโลก การอยู่เงียบๆไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ แต่คือการชาร์จพลังให้พร้อมกลับมาแข็งแกร่ง อยู่กับตัวเองให้มาก ฟังความคิดตัวเองให้บ่อย และใช้ความเงียบนั้นเพื่อฟังเสียงหัวใจของคุณ ความชัดเจนในชีวิตมักเกิดในช่วงเวลาที่เราเงียบที่สุด 7. ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิต ใน3 เดือนนี้ลองพิจารณาว่า สิ่งไหนที่กินเวลาคุณ โดยไม่ให้คุณค่า คนแบบไหนที่ดูดพลังชีวิตคุณ โดยไม่เพิ่มพลัง พฤติกรรมแบบไหนที่ฉุดคุณไว้ โดยไม่พาคุณโต แล้วกล้าตัดมันออก การตัดออกไม่ใช่การโหดร้าย แต่มันคือการเคารพตัวเองและเคลียร์พื้นที่เพื่อสิ่งที่ดีกว่า 8. ใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับเป้าหมาย คุณอยากเป็นใครในอีก5 ปีข้างหน้า เขาคนนั้นตื่นกี่โมงใช้เวลากับอะไรกินอะไร คิดอย่างไร ถ้าอยากไปให้ถึงจุดนั้น ก็แค่เริ่มใช้ชีวิตวันนี้ให้คล้ายกับเขา ไม่ต้องรอให้สมบูรณ์พร้อม เริ่มที่ความเรียบง่ายแต่ต่อเนื่อง เพราะคนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้เก่งที่สุด แต่จริงจังกับตัวเองมากที่สุด 9. ลงมือทำมากกว่าพูด ในช่วง3 เดือนนี้อย่ามัวแต่ประกาศ อย่ารอแรงบันดาลใจ ลงมือทำก่อนแล้ว แรงบันดาลใจจะตามมาเอง แทนที่จะบอกว่า ฉันอยากเริ่มธุรกิจฉันอยากฟิตฉันอยากพัฒนา ให้เริ่มจากการ ลงมือทำวันละเล็กละน้อย คุณจะเห็นว่าการกระทำเงียบๆส่งเสียงดังกว่าคำพูด 10. ยืนหยัดแม้ไม่มีใครเข้าใจ ในบางช่วงคุณอาจรู้สึกโดดเดี่ยว เพราะการเปลี่ยนแปลงตัวเองมันคือการเดินสวนทางกับสิ่งที่เคยชิน บางคนจะไม่เข้าใจคุณ บางคนจะหัวเราะคุณ บางคนจะบอกว่าแค่นี้เองเหรอ อย่าใส่ใจ แค่เงียบไว้แล้ว ปล่อยให้ผลลัพธ์เป็นคนพูดแทน สุดท้ายเปลี่ยน3 เดือนให้เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต ไม่จำเป็นต้องรอให้ปีใหม่ ไม่จำเป็นต้องรอวันสำคัญ วันนี้คือโอกาสที่ดีที่สุด ลองตั้งใจในสิ่งเหล่านี้เงียบๆ3 เดือน แล้วคุณจะค้นพบว่า คุณคือคนใหม่ที่เข้มแข็งกว่าเดิมฉลาดกว่าเดิม และมีพลังมากกว่าเดิม เริ่มเลยวันนี้ แค่ 90 วันเพื่อชีวิตที่คุณภาพภูมิใจไปตลอดชีวิต